สวัสดีครับ พบกับเติมปัญญาติดอาวุธให้สมองกันอีกครั้งนะครับ หากคุณ เป็นคนหนึ่งที่ทำงานประจำอยู่ และอยากหลุดพ้นจากมนุษย์เงินเดือน เอ๊ะ ต้องทำยังไง มีความคิดเหล่านี้อยู่ในหัวบ้างไหมครับ เชื่อว่าทุกคนมี คงไม่มีใครอยากจะทำงานประจำวนลูปอยู่ในชีวิต วนซ้ำแล้วซ้ำอีก ใครๆก็อยากมีธุรกิจส่วนตัวหรือประกอบอาชีพที่เป็นงานอิสระ หรือมีอิสระภาพทางการเงิน เป็นคำพูดที่เป็นชุดคำพูดที่สวยหรู แต่ จะมีสักกี่คนที่ทำได้ เรามาดูว่าคนเหล่านี้มีความคิดยังไงกัน ถึงจะสามารถมีชุดคำพูดหลับก็ได้เงิน ตื่นก็ได้เงิน มี passive income หรือมีรายได้ในฝันที่เขาเหล่านั้นฝัน และเขาเหล่านั้นล้วนเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะ ดังนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ เราเห็นเป้าหมายแล้วว่ามีคนทำสำเร็จได้ แล้วเราล่ะ จะทำยังไงถึงจะสำเร็จเหมือนเขา เริ่มนับหนึ่งตั้งแต่วันนี้ลองมาดูวิธีการใช้เงินของคุณว่าคุณใช้เงินถูกหรือเปล่า หรือใช้เงินไป เพื่อสิ่งอะไรและผลลัพธ์ออกมา มันจะได้อะไรตอบแทน ในชีวิตคนเรานะครับ จะมีรูปแบบการใช้เงินอยู่2อย่าง อย่างแรกก็คือใช้เพื่อการบริโภค การบริโภคหมายถึงอะไรจับจ่ายใช้สอยทั่วไปใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะอยากกินอะไรอยากกินของดีๆวันนี้เงินเดือนออกกินของแพงๆสักมื้อนะ หรือ บางทีอ้าว กระเป๋าแบรนด์เนมสักใบ หรือเก็บเงินไว้อ้าวเงินเดือนออกเก็บเงินไว้เพื่อไปซื้อคอนโดสวยๆ ใกล้ที่ทำงานหรือเป็นที่ ที่สามารถเอาไปขายต่อ ได้ง่าย ก็เป็นรูปแบบที่เกี่ยวกับการอุปโภคบริโภคใช่ไหมครับ อีกรูปแบบหนึ่งในการใช้จ่ายก็คือการลงทุน การลงทุน จะพูดให้เห็นภาพง่ายๆก็คือการที่เรานำเงิน เพื่อไป ลงทุนอะไรสักอย่างเพื่อให้ได้ผลงอกเงยและผลตอบแทนกลับคืนมาหาเรานั่นเอง มาดูในอย่างแรกกันนะครับ คนส่วนมาก จะมีวิธีการใช้เงินแบบเพื่อการอุปโภคเกือบจะ 100% นะครับได้เงินมาก็ 100% ใช้ออกไป 100% ได้เท่าไหร่ใช้ออกไปเท่านั้น คืออะไร อย่างเช่นเราอ้างวันนี้เงินเดือนออกไปกินกัน ไปกินบุฟเฟ่แซลมอน ยิ่งเป็นประเด็นอยู่ข้ามไปเป็นบุฟเฟ่อย่างอื่นแล้วกัน บุฟเฟ่อาหารทะเลใช่ไหมครับ อาหารปิ้งย่างก็ได้ หรือจะถอยกระเป๋าแบรนด์เนมให้กับตัวเอง ผิดไหม ไม่ผิดครับ มีคนหลายคนบอกว่า อ้าว ก็ให้รางวัลชีวิตบ้างจะเป็นไรไป เราหาเงินมาเหนื่อย เราก็ต้องได้สิ่งตอบแทนบ้าง ใช่ไหมครับ นั่นแหละ เรียกว่ากับดักของ คนที่ทำงานประจำหรือมนุษย์เงินเดือนนั่นเอง เราอยากหลุดพ้นไหมครับ เพื่อนๆอยากหลุดพ้นไหมครับ ทุกคนอยากหลุดพ้นมาฟังวิธีการลงทุน คราวนี้เราจะทำการลงทุนยังไง ในเมื่อเราก็ยังทำงานประจำอยู่ทำได้ การลงทุนมีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นตัวเงิน เวลา หรือความทุ่มเท อย่างเช่นผมนะครับทำงานประจำอยู่ เมื่อมีหลักสูตรไหนที่ผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่องานในอนาคต ทักษะที่เพิ่มขึ้นมา หรือจะเป็นอาชีพเสริมของเรา ผมจะ ขอบริษัทเข้าไปเรียนเลย ขอไปอบรมได้ไหมครับ ขอไปอบรมในคอร์สนี้ อย่างเช่นผม จะขายของออนไลน์ หรืออยากมาว่า เอ๊ะ เราหาสินค้าอะไรมาขายบนออนไลน์ดีไหม แต่เราไม่รู้วิธีโพสต์ คำพูดแบบไหนที่โพสต์แล้วขายแล้วโดน ขอบริษัทไปอบรม เงินเสียไหม ไม่เสีย ใช่ไหมครับ นี่แหละ เราลงทุน เรียกว่าการลงทุน เราเพิ่มเวลาเข้าไป นะครับ อย่างเช่น ถัดมาก็คือ ถ้ามีงานเขาเรียกว่างาน Expo งาน Exhibition ต่างๆ ที่จัด เราอยากไปดูว่า เอ๊ะ โลกปัจจุบันเป็นยังไง บริษัทอาจจะไม่มีว่าเราไปดูในเวลางานได้ เราก็ เสียสละเวลาของตัวเองนะครับ เวลาส่วนตัวนี้ไปดู เพื่อจะรู้ว่ามุมมองของโลกณปัจจุบันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง สินค้าณปัจจุบันเป็นแบบไหน รูปแบบการขายเป็นยังไง หน้าตาแพคเกจจิ้งเป็นยังไง หรือปัจจุบันเขามีแนวคิด ในวงเสวนายังไง หรืออาจจะเข้าไปฟัง seminar ในงาน Expo นั้นๆก็ได้ ใช่ไหมครับ การบริหารจัดการการเงิน การ ขายสินค้าออนไลน์ หรือการทำรูปแบบอื่นๆ เพื่อให้ได้ Passive Income เข้ามา เป็นการลงทุนเวลา นะครับแทนที่เราจะเอาเวลาส่วนตัวไปใช้อย่างอื่น เห็นไหมครับ การลงทุนเหมือนกันหรือ หนังสือ เป็นคลังอาวุธที่ดี ผู้สำเร็จ เกือบจะ 100% นะครับเรียกว่า 100% เลยก็ได้นะครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ อ่านหนังสือ วันละ500หน้า สตีฟ จ็อบส์ หรือมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กทุกคนอ่านล้วน หยิบหนังสือเป็นชีวิตจิตใจของเขาเลย คุณลงทุนกับหนังสือสิ่งที่ได้คืออะไร ติดอาวุธให้สมองตัวเองครับ และคุณก็จะเห็นมุมมองต่างๆว่าผู้ที่สำเร็จ เขาคิดกันยังไงหนังสือที่ผมอยากแนะนำมีอยู่ไม่กี่ประเภทประเภทหลักๆเลยก็คือ ชีวประวัติของบุคคลที่สำเร็จ ใช่ไหมครับเราจะเรียนรู้จาก ศูนย์จนเขาสำเร็จได้เขาจะบอกและเล่าประวัติของเขาออกมา ผู้เขียนก็จะเล่าประวัติของเขาออกมาว่าสำเร็จได้ยังไง ไม่ว่าจะเป็น วอร์เรน บัฟเฟตต์ แจ็ค หม่า มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก สตีฟ จ็อบส์ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับบุคคลที่เป็นอภิมหาเศรษฐีของโลก น่าศึกษา การบริหารจัดการ การบริหารด้านการเงินสิ่งเหล่านี้แหละ นะครับประเภทเหล่านี้เป็นการติดคลังอาวุธให้เรานะครับ เมื่อเราลงทุนสิ่งที่ได้กลับมา เมื่อเราพร้อมเขาเรียกว่าบ่มเพาะทักษะความสามารถ เมื่อสมองเรา ได้มีการ เก็บอาวุธไว้แล้ว เมื่อเราจะเอาออกมาใช้เราจะใช้ได้ทันที การลงทุนแบบนี้นั่นเองนะครับจะทำให้เพื่อนๆที่ทำงานประจำอยู่ค่อยๆถอยออกมา เริ่มจะมีอาชีพเสริมได้ มีอาชีพที่สามารถมองเห็นว่าถ้าเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะต้องไปเรียนรู้อะไร เราจะค้นพบตัวเองว่าเราชอบอะไร เมื่อเราเริ่มที่จะ แบ่ง ส่วนของการลงทุนออกมาจากชีวิต นะครับ ให้เห็นภาพง่ายๆ ว่าอาชีพที่เพื่อนๆในฝันว่าอยากทำนู่นทำนี่เพื่อนๆจะเห็นว่าเอ๊ะ หลายๆคนทำไมชอบมารีวิวนู่นรีวิวนี่ เที่ยวนู่นก็รีวิวกินนู่นก็รีวิวสิ่งเหล่านี้เป็น passive income โดยที่เป็นเงินอยู่ในอากาศ หากเราสามารถคว้ามันได้คว้าเท่าไหร่ก็ไม่หมดนะครับ เอามองเห็นภาพของเพื่อนๆได้ง่าย หากเพื่อนๆชอบกิน ทำอะไรรีวิวไหม ชอบไหม พูดไม่เป็น เรายังทำงานประจำอยู่ เวทีไหนหรือคอร์สไหนที่เกี่ยวกับทักษะการพูดขอแบบลมเลย ถัดมาเที่ยวทุกคนวันหยุดเมื่อไหร่เนี่ยนัดกันไปเที่ยว คุณ ก็อย่าพลาดโอกาสสิ่งเหล่านี้ลองซิว่าเราชอบรีวิวการเที่ยวไหมเราอาจจะค้นพบตัวตนของคุณจริงๆก็ได้ นักเขียนชอบหรือเปล่า บางคนชอบเขียน ไม่ชอบพูด ดังนั้นงานอิสระเกี่ยวกับเขียนมีเยอะแยะมากนะครับ เราพออ่านหนังสือเยอะๆลงทุนกับหนังสือเยอะๆเราจะเห็นมุมมองในการเขียนเยอะแยะมากมายเขียนยังไงให้ตอบโจทย์เขียนยังไงให้คนติดตาม นะครับลองดูสิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นทักษะที่สูงขึ้นเมื่อคุณลงทุนกับ อาวุธ ด้านปัญญา และเราจะค้นพบตัวตนของคุณจริงๆว่าคุณชอบอะไร เพื่อนๆตอบกลับมาว่าอ้าว คนทำเยอะแยะแล้ว แล้วเรามาทำตอนเนี้ยมันจะไปสู้เขาได้ยังไง จริงไหมครับ เชื่อว่าเพื่อนๆก็คิดเช่นนั้นเช่นกัน ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ กะเพราหมูสับ ไปร้านอาหารตามสั่งที่ไหนมีเมนูนี้ทุกร้าน เพื่อนๆใครไม่กินบ้าง ผมเชื่อว่า 90% ต้องทาน กะเพราหมูสับ และมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆจะรู้ว่าเราถึงแม้เราจะทานร้อยล้านพันล้านร้านค้านะไม่ใช่เงิน ก็ยังมีร้านที่1ที่2ที่3ที่เราชอบจริงๆ เห็นไหมครับแค่กะเพราหมูสับจานเดียว แต่ละร้านยังทำไม่เหมือนกันเลย แล้วคุณล่ะ จะเป็นยูทูบเบอร์อีกรายหนึ่งที่โด่งดังขึ้นมาไม่ได้เชียวหรือ จะเป็นเชฟระดับตำนานด้านอาหาร หรือ เบเกอรี่หรือนักรีวิวการท่องเที่ยวเพจระดับต้นๆของประเทศไม่ได้เชียวหรือ เพียงแต่ว่าคุณต้องเริ่มค้นพบตัวตนของคุณจริงๆว่าคุณชอบอะไร มนุษย์เงินเดือนนะครับมีอยู่อย่างหนึ่งซึ่งติดกับดักตนเองคือ จะคิดว่า งานคืองานเที่ยวคือเที่ยว ต้องทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้เงินมาก่อนแล้วค่อยใช้ชีวิตอีกทีหนึ่ง อย่าลืมนะครับ งานเหมือนกับม้าพยศตัวหนึ่ง เราขึ้นแล้วมันลงไม่ได้ คนทำงานทำงานจน เขาเรียกว่าอยู่บนหลังม้าที่วิ่งตลอดเวลา แล้ววิ่งด้วยความเร็วด้วย แล้วเมื่อไหร่คุณจะลงล่ะ ไม่เลย คุณจะไม่เห็นเลย ดังนั้น คุณต้องเริ่มถอยออกมา ค้นหาตัวตนจริงๆของคุณก่อน และมาดูว่าเราจะเริ่มลงทุนได้หรือยัง ลงทุนเรื่องเวลาไม่เสียเงินเลยใช่ไหมครับ เหนื่อยขึ้นนิดนึง แบ่งเวลาส่วนตัวที่จะไปเปิดละครดู ไปเลี้ยงสังสรรค์ ชนแก้ว หรือไปอื่นๆ เราแบ่งมาสักวันละ 30 นาที 1 ชั่วโมงดีไหม ที่จะมาดูว่าเราอยากลงทุนความสำเร็จยังไง ชีวิตคนเรามันไม่ได้ง่ายเสมอไป แต่มันก็ไม่ยากที่แสนทีเดียวนะครับ ชีวิตที่เราใช้มันเป็นงาน แถมยังได้เงินอีก เฮ้ย เพื่อนๆ คุณคิดว่าชีวิตแบบนี้มันใช่ชีวิตที่คุณกำลังใฝ่ฝันอยากจะหาไหม ใช่ มันโคตร happy เลย ถ้าชีวิตที่คุณทำอยู่ ไลฟ์สไตล์ที่คุณทำอยู่ มันคือการใช้ชีวิตของคุณ แถมมันยังได้เงินอีก ว้า มันโคตร happy เลยใช่ไหมครับ คุณก็ลองดูสิครับ ว่าคุณชอบอะไร และเริ่มมันเสียแต่วันนี้ ทำเรื่องชีวิตให้มันสนุก แถมยังได้เงินเข้ามาด้วย เห็นไหมครับ ชีวิตคุณที่หลายๆคนใฝ่ฝัน มันไม่ไกลเลย เพียงแต่ว่าคุณพร้อมหรือยังที่จะนับหนึ่ง และใช้เงินให้เป็น ข้อนี้สำคัญมากนะครับ ทวนกันอีกรอบนะครับ เราปรับการใช้เงินก่อน ปรับการบริโภคมาเปลี่ยนบางส่วนมาเป็นการลงทุนบ้าง เพราะว่าการบริโภคถึงคุณอยากจะเอามาลงทุนจริงๆ กระเป๋าแบรนด์เนม คุณเอามาได้ไหม ลงทุนได้ไหม ไม่ได้ คอนโดลงทุนได้ไหม ไม่ได้ ยกเว้นคุณต้องไปแปลง ถ้าเริ่มมองเห็นว่าเราอยากลงทุนคุณก็ต้องไปขายกระเป๋าแบรนด์เนม ไปขายคอนโดทิ้งใช่ไหมครับ เพื่อเอาเงินมาลงทุนอีกทีนึง แต่การลงทุนเสี่ยงเสมอ มีความเสี่ยง แต่หากเพื่อนๆค่อยๆขยับออกมาแบ่งเงินบางส่วนเพื่อมาลงทุนอย่างที่ผมว่า ไม่ว่าจะเป็นด้านเวลา ไม่ว่าจะเป็นด้านการลงทุนกับสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ เพื่อค้นพบว่าเราชอบอะไรจริงๆ เมื่อนั้นแหละฝันของคุณจะไม่ไกลเกินเอื้อม มีอะไร อยากจะถกกันหรือถกเถียงกัน คอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปนี้นะครับ หวังว่าการจุดประเด็นในวันนี้จะเป็น ประกายเล็กๆที่อยากให้เพื่อนๆลุกออกมาจากคอมฟอร์ตโซน หลุดพ้นจากมนุษย์เงินเดือนกับดักของงานประจำ ค่อยๆถอยห่างออกมาดูซิว่าเราจะทำได้หรือไม่ การลงทุนแบบที่ผมว่าไม่ได้ลงทุน หลักล้านหลักแสนเลยนะครับ ลงทุนแค่หลักร้อย คุณก็สามารถที่จะสร้าง ช่องทางหาอาชีพเสริมและผันตัวเองค่อยๆขยับออกมาเป็น อาชีพอิสระของคุณและมี passive income ได้ หลับก็ยังได้เงินเมื่อนั้นแหละ คุณจะมีความสุขที่สุดในชีวิต ทำงาน ด้วยไลฟ์สไตล์ของตนเองแถมยังได้เงินอีกโคตร happy จริงไหมครับ หากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับเพจเติมปัญญาด้วยนะครับ และอย่าลืมกด สั่นกระดิ่งเพื่อให้คุณจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากเติมปัญญา วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ